ฮัลโหล
เหรอ
ช่วงนี้เป็นไงบ้าง
เศรษฐกิจดี
เศรษฐกิจดีวันนี้เรามาพาตุ๊กตามาหางานทำ เข้าไปข้างในกัน
หางานทำ ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ยินดีต้อนรับวันนี้ออกรถคันใหม่ใช่ไหมคะ
ออกรถกันใหม่อะไรครับช่วงนี้ยังไม่มีจะกินกันเลย <laughs> งานไม่มีมีงานอะไรให้พวกเราทำไหมครับ
หางานเหรอ
ตุ๊กตาเขาอยากหางานทำ
อุ๊ย
อืม
สวยๆเราตุ๊กตามี
ฮะ
ช่าง
ฮะ
ช่าง
ช่าง
ว่างหนึ่งตำแหน่ง
โอ้ให้ตุ๊กตาเป็นช่างเลยเหรอ
โอเคปะ
เฮ้ยช่วยๆกันช่วงนี้เพื่อช่องเรา
เอางี้เลยเหรอลุง
ตาต้องเป็นช่างแล้วแหละวันนี้ได้ปะ
ได้เหรอ
เฮ้ยอย่าอย่าทำหน้าดีใจขนาดนั้น เป็นช่างเลยเหรอ
ช่าง
ไม่มีตำแหน่งอื่นแล้วใช่ไหม
ไม่มีว่างอยู่ที่เดียว
ว่างอีกทีเดียวด้วยเป็นช่าง
ใช่ใช่
โห
เดี๋ยวทดลองงานเลย
ลองดู ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยวันนี้เลย
ไปทุกตาอย่าไปเปลี่ยนชุดกันเดี๋ยวเราไปลองงานเลย เอาหน้าเพื่อลุงเพื่อลุงเพื่อช่องพวกเรา
ไป เพื่อช่องค่ะทุกคน
ว้าว ทำไรลูกตา
ซ่อมรถ วันนี้เราจะมาเป็นพนักงานช่างแบบเต็มตัวเรามาฝึกงานเราจะมีรุ่นพี่ที่คอยสอนเราและเราก็จะตั้งใจทำงานให้ถึงที่สุด
อ๋อสุดยอดแล้วที่มือถืออะไรอยู่เนี่ย
สว่าน
สว่าน
ใช่ไหม ใช่ไหม สว่านใช่ไหม
ต้องลงครับ
แถวบ้านเรียกสว่านแล้ว
จะรอด
อ้าว
จะรอดเลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะมาประกอบข้างกันนะคะอันนี้เป็นสายพาน
สายพาน
ใช่
อ๋อเป็นคนไม่ดีใช่ไหม
ใช่เพราะเขามันจะพาน
นี่อะไรนี่คืออะไรฮะถามช่างเหรอนี่คืออะไร
อกล่าง
อกล่างฮะอันนี้อันนี้ช่างบอกว่าอกล่าง
แข่งขอบสายพานครับ
โอ้ยเฮ้ยจะผ่านฝึกงานแล้ววะ
จะรอดไหม พี่ไม่สนใจซ่อมรถกับหนูบ้างเหรอ หนูมาฝึกงานพี่แนะนำบ้างสิ ปัจเจค่ะ ปัจเจ เบอร์ใหญ่ ฮัลโหล อุ๊ย เอ็นแม็กสวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อเจมส์ครับ
อุ้ยชื่อเท่เท่คุณพี่มีแฟนหรือยังคะ
ยังครับ เหมือน
จีบได้หรือเปล่า
ได้ครับได้
จีบได้เลยเหรอ
<laughs>
ไม่มีคนซ้อนใช่ไหม
ไม่มี
ให้หนูไปซ้อนได้ไหมอะ
วันไหนอะวันไหนอะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับสวัสดีครับ
คุณลูกค้า วันนี้ลูกค้ามาทำอะไรคะบ่อนี้กว้างนะคะของ Aerox
อ๋อกว้างมากครับ
บอกกว้างมากเลยค่ะขอซ้อนได้ไหมอ่ะ
น้องนั่งได้สบายเลย <laughs> ได้ครับได้ไม่มีปัญหา
ไม่มีคนซ้อนเหรอคะ
ยินดีเลยครับ
รถใช้ดีไหมคะ
ดีมากครับ
อือหืออือหือ
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
เลื่อนปื๊ด
เอาลองเบิ้ง
เอาเด็ก
เออไปเนี้ยเอาลองเบิ้งเบิ้ง
เอาเอาไม่ตี เออ
เออมันคืออยู่วะ
เอาอยู่ปะเอา
เออ
เอามันอยู่ปะเอาเออเอาโอ้ยเนาะซ้อนท่านี้ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อ๋อมาอยู่ท่านี้นะ รถวิ่งมากี่กิโลแล้วคะเนี่ย เบรกใช้ดีไหมคะตอนนี้
ดีครับ
เบรกดีแบบนี้เราจะหยุดที่หนูหรือเปล่าคะ
อ๋ออ่าหยุดได้หยุดก็ได้ครับ
เอ๊ะทำไมต้องคิดนานขนาดนี้ด้วยคะ
เด็กใหม่ไหวไหมเนี่ย
เห็นไหม
สวัสดีค่ะ
ครับ
อ๋อ
สวัสดีครับนี่เขาทำมาทำอะไรฮะ
เออโอเค
แอปพลิเคชันแจ้งเตือน
คืออะไรอ่ะ
อันเนี้ยเขาเป็นแอปพลิเคชันแจ้งเตือนก็คืออันเนี้ยเขาเป็นผู้ใช้รถ
ครับ
All New Aerox ใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีแอป
อ่าอ่า
Y-Connect ค่ะ ทีนี้เขาก็จะมีการแจ้งเตือนไปที่แอปพลิเคชัน Y-Connect เนาะ อันนี้เราจะมีแคมเปญนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี ผ่านการแจ้งเตือน Y-Connect นะคะสำหรับผู้ที่ใช้รถ
อ๋อ
Yamaha All New Aerox แล้วก็ NMAX Connected เลย
คันนี้เหรอ คือคันนี้เลย
ใช่ ถ้าเกิดว่าอ่ามือถือนะคะ เวลาเราดูตรงนี้เห็นไหมมันก็จะมีตัวสถานะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เนี่ย
อืม
ขึ้นสีแดงแล้วแปลว่าเกินกำหนดแล้วเข้ามาเช็คได้
แปลว่าเกิน อ่า
อ่ามันจะมีสามสี
อืม
ถ้าสองสีอ่า
อ่าฮะ
มันจะมีถ้าเกิดสีเขียวอย่างเงี้ย คือปกติ ไม่ต้องไม่เป็นไรไม่ต้องเข้ามา
อ๋อ
สีเหลืองคือใกล้แล้ว
อ่า
ก็ลูกค้าสามารถมาได้ตั้งแต่สีเหลืองกับสีแดงเนี่ยเข้ามาที่ร้านได้เลย
ว้าวแล้วแล้วมีอะไรพิเศษฮะเข้ามาที่ร้านแล้วมีอะไรพิเศษ
ค่ะ ก็พอเข้ามาที่ร้านใช่ไหมคะ แสดงหน้าจอแอปพลิเคชันตัวเนี้ยให้ทางศูนย์ดูนะคะ จะได้รับสิทธิ์ไปเลยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายให้ฟรีคนละหนึ่งสิทธิ์ไปเลย
โอ
อ๋
มูลค่า
้มี
อสุดยอดไปเลย
สองร้อยสิบเก้าบาท
สองสิบเก้าบาท
yeah
ฟรี
ใช่แล้ว
อันนี้อันนี้มีกำหนดไหมอ่ะ
ตรงนี้นะคะตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า สิงหาคมนะจ๊ะ สามารถเข้ามารับสิทธิ์ได้ที่
ว้าว
Yamaha Square หรือผู้ตัวแทนจำหน่าย Yamaha ทั่วประเทศเลย
โอ้โห
อืม
อืม
ยอดรู้ยังลูกตารู้เรื่องยัง
รู้เรื่องรู้เรื่องเลย
ถ้าอย่างนั้นรู้เรื่องแล้วเนาะ
ต้องให้เด็กฝึกงาน
ให้น้องฝึกงานคนใหม่ จัดการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคันนี้ให้เลย
โอ้โห
โอเคค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวตาจัดการเอง
ทำได้ปะ
ทำได้ไม่มีอะไรที่ตาทำไม่ได้ ตัวเองตัวเองชอบผู้หญิงสไตล์แบบไหนอ่ะ
ชอบแบบนี้นะครับ
ชอบแบบนี้เหรอ
ใช่ครับ
เหมาะกับการเป็นแม่ของลูกเลยได้ใช่ไหมคะ
เหมาะมากครับ
พี่ชอบรถสไตล์นี้เหรอคะ
ชอบครับดูใหญ่ดีครับ
เราชอบผู้หญิงสไตล์แบบไหนล่ะคะ
อ๋ออย่างน้องนี่แหละครับ
โอ้ยหนูเลยเหรอคะ
ครับ
เป็นไงบ้างครับกับภารกิจวันนี้ให้น้องตามาเป็นช่างเป็นไงขนุนผ่านไหม
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านไปไหน
ได้เอ้ยได้อยู
เออเอาเหร่อจริงเหรอ
เอ้ยได้ไม่แกล้งน้อง
อันนี้ถือถืออะไรอยู่ถืออะไรอยู่
อ๋อ ตรงนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะ ใครที่ใช้แอปพลิเคชัน Y-Connect อย่าลืมดูการแจ้งเตือนบ่อยๆ พอเขามีแจ้งเตือนให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เข้ามาได้เลยที่ Yamaha Square หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า สิงหาคมนะคะ รับคู่นี้ฟรีไปเลยจ้า
เป็นไงตุ๊กตา สนุกไหมวันนี้
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากนะเอาฝากใจน้ำหน่อยเร็ว
โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
อ่าโทษนะครับผมเอารถกลับมาได้ยังครับผม
ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อแล้ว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 ค่ะ แล้วแล้วค่ะ
เอาละคืนเขา